วันนี้คงยังเป็นวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็มาคุยกันถึงเรื่องวัดท่าซุงต่อไป ในเมื่อถึงวันที่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็เดินทางมาโดยสายเรือเจ๊ครอบเจ้าของชื่อครอบ มีเรือต่อแล้วก็มียนต์จากจังหวัดอุทัยธานีจำเจ้าของชื่อไม่ได้ขออภัยด้วย ท่านเคยให้พยากรณ์อะไรต่างๆเขาตรงตามความจริงท่านก็เลื่อมใส ก็เลยท่านไปรับมา คณะชาววัดชาวบ้านนี้ก็ไปรับกัน พอขึ้นมาถึงวัด ตามลีลาที่หลวงพ่อปานท่านไปไหนต้องเข้าพระอุโบสถก่อน จะไปช่วยสร้างวัดไหนก็ตามท่านเข้าอุโบสถของไปไหว้พระในพระอุโบสถก่อนแล้วจึงขึ้นศาลาที่ตามระเบียบ ตามระเบียบของท่านอาตมาก็ทำตามนั้น เมื่อเข้าไปไหว้พระแล้วก็อธิษฐาน ว่าถ้าวัดนี้ ถ้าอยู่ที่นี่จะมีความเจริญรุ่งเรือง ก็ขอท่านเจ้าของที่เทวดาก็ดี พรหมก็ดีและพระก็ตาม ที่ที่ท่านคุ้มครองสถานที่อยู่แสดงองค์ให้ปรากฏ ก็มีพระคือหลวงพ่อใหญ่เป็นหัวหน้า ก็มีพระอีกหลายองค์จำนวนมากมันนั่งข้างหน้าเต็มไปหมด ตอนนั้นอาตมาเห็นคนเดียวนะชาวบ้านไม่เห็นนะ <coughs> พอท่านแสดงให้เห็นท่านก็ยืนยันว่าท่านจะช่วย แต่มีองค์หนึ่งไม่ยอมเข้าโบสถ์ เดินไปเดินมาเดินมาวนไปวนมาอยู่หน้าโบสถ์ไม่ยอมเข้าประตู ก็นึกแปลกใจจึงถามว่า ท่านตรงนั้นมีความเห็นยังไงครับ เห็นว่าผมควรจะมาอยู่หรือไม่ควรมาอยู่ แต่เห็นว่าคนผมควรจะมาอยู่ก็ขอให้มาเข้ามาในโบสถ์ ถ้าไม่ควรมาอยู่ก็อย่าให้เข้ามาอย่าเข้ามา ถ้าผมจะเดินทางกลับทันที ท่านก็เข้ามา ท่านบอกว่าคุณน่ะควรมาอยู่แต่ว่าการอยู่ต้องระวังให้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเงิน ที่นี่ทั้งคนทั้งพระเขาต้องการเงิน ที่เขาให้คุณมานี่เขาหวังจะได้เงินจากคุณ แต่ถ้าว่าคุณเป็นพระเป็นพวกเถรตรง ตรงไปตรงมา จะไม่น้อมนำไปตามเขาจะไม่น้อมใจไปตามเขา ต่อไปเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูกับคุณ เขาจะมีความดีกับคุณอยู่ประมาณครึ่งปี หลังจากนั้นก็ไม่มีดีอีกแล้ว เพราะว่าเขาไม่รับผลตามที่เขาต้องการ เลยก็เลยถามว่าแล้วก็อาการอย่างนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ท่านก็เลยบอกว่าในที่สุดเขาก็จะแพ้ไปเอง คำว่าแพ้นั้นหมายความว่าเขาก็จะเลิกลาไปเอง เราก็จะเป็นอิสระ ถ้าว่าการจะเป็นอิสระเขาจะแพ้ไปด้วยเพราะอำนาจอะไร ท่านบอกว่าจะมีพระผู้ใหญ่ในกรุงเทพ วัดไม่โตนักแต่ยศสูง รูปร่างผอมสูงโปร่งเป็นพระผู้ใหญ่มีเป็นพระตรงไปตรงมาเก่งในกรรมฐานมาก จะว่าไปทีกำลังใจของพระองค์นี้แล้วเราก็เป็นพระที่ควรแก่การเคารพอย่างยิ่ง จะเข้ามาอุ้มชูคุณ ให้เป็นไปตามความเป็นจริง ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับ ท่านก็เลยบอกว่าเพราะเขาจะฟ้องคุณ เขาจะร่วมมือกัน เว้นเจ้าคณะจังหวัดชั้นเดียว ท่านรองลงมาทั้งหมดเขาจะร่วมมือกันกำจัดคุณไม่ใช่เฉพาะในเขตอำเภอนี้ เรียกว่าเขาจะรวมตัวกันทั้งหมด ถามว่าเขาจะกำจัดผมยังไง ท่านก็บอกว่าวัดที่คุณเห็นเวลานี้มันไม่ที่มันไม่พอ จริงๆแล้วที่จริงๆมันตกคลองยางแต่เขาสร้างโรงเรียน ทางวัดกทายกเลยยกให้เป็นที่ของโรงเรียนไปเป็นวัดติดโรงเรียนไม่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 ใช่วัดติดคลองยาง และประการที่สองโบสถ์ไม่ดีถ้าคุณจะสร้างเขาก็ไม่ยอมให้สร้าง เพราะเขาไม่ได้สตังค์ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณสร้างนะเขาไม่ได้เงินแน่เพราะว่าคุณ มีนิสัยชอบเป็นหนี้ก่อนชำระทีหลัง หามาได้แล้วก็ผ่อนส่ง เขาจะได้ที่ไหน ต่อมาคุณก็จะซื้อที่ใหม่ฝั่งข้างโน้น พอฝั่งตรงข้ามถนนแต่ความจริงถนนก็ตัดที่ของวัด ไอ้ที่ฝั่งทางโน้นที่เป็นที่ของชาวบ้านเวลานี้มันก็เป็นที่ของวัด ก็มีบรรดาเจ้าวาดที่สึกไปแล้วกับเจ้าวาดปัจจุบันร่วมมือกันขาย ขายแก่ชาวบ้านที่วัดจึงเหลือแค่หกไร่ เนื้อที่ของวัดจริงๆมีสามร้อยเจ็ดสิบไร่ เริ่มหนักใจเหมือนกันนี่ท่านที่พระผีท่านพูดนะ แล้วถามท่านบอกว่าแล้วจะมีอะไรต่อไปอีกท่านบอกเอางี้ก็แล้วกัน คืนนี้เขาจะมีลิเกฉลองคุณ ถ้าผมจะมาเล่าให้คุณฟังคุณน่าไม่ชอบลิเกแต่เขาจะมีไปเรื่องของเขา เพราะการมีลิเกในทายกเขาได้กำไร ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการหาลิเกมาแปดร้อยบาท เขาจะเรียอะไรชาวบ้านมันได้เกินกว่าแปดร้อยแล้วนอกจากนั้นเป็นของเขา เขาหากินกันแบบนี้ ทุกอย่างที่ทำมา เขาจะต้องมีส่วนได้ในเมื่อคุณตรงไปตรงมาเขาไม่ชอบใจแน่ เลยถามว่าควรจะอยู่หรือควรจะไม่อยู่ หลวงพ่อใหญ่ท่านยืนยันว่าควรจะอยู่แล้วเขาจะแพ้พ่ายไปเอง การอยู่ก็บรรดาท่านพุทธบริษัทการมาก็อาตมาก็ไม่มีใครมีเณรมาสององค์ คือมหาเปียเป็นชื่อมหาอะไรก็ไม่ทราบเรียกเปียเปียไม่ตั้งแต่เด็ก ปีนี้เป็นกำลังสำคัญของวัดปากพงคำเท่าได้ไปเรียนหกประโยค แล้วก็สามเณรสมควร ถ้ามีสุนัขมาสิบสองตัว มาด้วยกันไอ้เจ้าสุนัขนี่ก็แปลกแต่เมื่อมาอยู่แล้วก็ปรากฏว่า มีคนเอาสุนัขมาปล่อยรวมแล้วทั้งหมดเป็นห้าสิบตัวด้วยกัน การฉันภัตตาหารก็ในเมื่อรู้ท่าว่าท่าทางไม่ดีก็ไม่ฉันร่วมกับเจ้าอาวาสขอแยกวงฉัน ทำอาหารกินเอง มีสตังค์ติดตัวมาแค่ร้อยบาท ร้อยบาทนี่ก็ไม่ได้สร้างวัด เราซื้อกับข้าวกินหมด ก็มีคนญาติโยมเขานิมนต์ไปฉันเพลบ้างฉันเช้าบ้างพอได้มานิมนต์ไปเทศบ้าง แล้วที่มีเป็นกำลังใหญ่ก็เวลานั้นก็ศิริรัตน์โรจนวิภาสพัญญา พลอากาศเอกอธรโรจนวิภาส แล้วก็พิมพา แล้วก็จรวยปิดินทรี แล้วก็ใครล่ะอุดน่ะ วาสนาหุตสิงห์ เป็นอ่าเป็นต้น เมื่อนิมนต์ไปกรุงเทพทีต่างคนก็ต่างให้ แล้วก็ เขาให้มากิน ส่วนคนประจำถิ่นก็มีครูนนทานันตวงศ์เป็นเจ้าของโป๊ะข้าโป๊ะเวลาเวลานั้นยังรับราชการอยู่ สงเคราะห์อนุเคราะห์ด้วยประการทั้งปวง ก็มีกินมีใช้เขาให้มากินแต่ว่าเอาไปใช้ นั่นคือซื้อทรายบ้างซื้อหินบ้างซื้ออิฐบ้างเจ้าวาดเขาก็นอนเฉย เรื่องจับจ่ายใช้สอยไม่ไม่ต้องรู้เรื่องกัน มาที่แรกก็มาอยู่กุฏิหลังกรงเกรงก่อน ต่อมาก็มาสร้างกระท่อมอยู่โคนต้นโพ ที่หลังปัจจุบันนี่ไม่ใช่ไม่ใช่กระท่อมหลังนั้น หลังหลังปัจจุบันนี้คุณหญิงเยาวมานมาสร้างให้ แต่หลังปัจจุบันคือย้ายเอาไปไว้กลางสระข้างพระอุโบสถเป็นเป็นอนุสรณ์ เพราะนั้นพลอากาศเอกปีนั้นพลอากาศเอกอาทรโรจนวิภาส ท่านเป็นผู้บังคับกองฝึกอยู่นครราชสีมาเป็นนาวาอากาศเอก ท่าน ได้เอาช่างชอยอช่างของอากาศโยธิน มาช่วยทำการสร้างแต่เมื่อเขามาช่วยก็ให้เขาคนละยี่สิบบาททุกวัน ความจริงก็ไม่พอค่าแรงงานเขาแต่เราก็ไม่ค่อยมีสตังค์ สร้างกระท่อมไปที่อยู่ แล้วต่อมาเมื่อปีรุ่งอีกปีหนึ่งก็มีปีนั้นก็มีท่านพลอากาศเอกอเนียงพเนียงกันตรัตน์ กันตรัตน์ คือว่า ศิริรัตน์โรจนวิภาพไปติดต่อกับท่านในฐานะที่ท่านเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ ให้มาทอดกฐิน ขามีได้เรียกเป็นหนี้อยู่หมื่นหกมีเป็นหนี้จริงๆอยู่หมื่นบาท กฐินปีนั้นได้หมื่นสี่พันบาท เมื่อชำระหนี้ไปหมื่นบาทแล้วเอาเงินอีกอีกอีกสี่พันบาทไปให้เจ้าอาวาส เพราะเจ้าอาวาสเป็นหนี้อยู่หกพันบาท แต่แกไม่หาเลยเลย ให้เจ้าอาวาสไปอีกสองพันเป็นเรื่องของท่านสี่พันที่ผมให้ แต่ปรากฏพอวันรุ่งขึ้น เจ๊กเจ้าของไม้ที่เจ้าวาดไปซื้อมาถามว่าเงินทอดกฐินเหลือไหมครับ เพราะทำไมล่ะเพราะค่าไม้ยังไม่ได้จ่ายผม บอกค่าไม้เป็นเรื่องของเจ้าวาดเขาเจ้าวาดเขาเป็นคนสั่งเขารับผิดชอบ ได้ให้สตังค์ไปแล้วสี่พันบาท เหลืออีกสองพันบาทเป็นเรื่องเจ้าวาดต้องหา เจ๊เลยบอกว่าผมไปหาเจ้าวาดแล้วบอกไม่มีครับจะมีเอาเดือนสี่ นั่นก็แสดงว่ามีคนกู้ไปแล้ว กู้ไปแล้วหรือไม่ใช่อะไรแล้วก็ไม่ทราบ จะต้องได้เดือนสี่ เป็นอว่าที่หลวงพ่อขนมจีนบอกตรงๆตามความเป็นจริง ในเวลากลางคืนมองย้อนกลับมาใหม่ถึงวันแรก ย้อนกลับมาใหม่ถึงวันแรกขณะที่ก็มีลิเกอาตมาก็นอนในกุฏิคงเครงนั้นไม่ดูไม่ได้ดูลิเก เพราะนิสัยไม่ดูละครลิเกมันมีมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี ดูละครลิเกแล้วหนังไม่สนุก ก็จึงนอนเฉยๆก็มีพระองค์หนึ่งก้าวเข้ามาทางหน้าต่าง พูดสำเนียงเป็นเจ๊กชัดๆถ้าว่าถามท่านชื่ออะไรท่านบอกท่านท่านชื่อเสง ถ้าท่านอยู่ที่ไหนท่านบอกผมเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าซุง รองจากหลวงพ่อใหญ่ เมื่อหลวงพ่อใหญ่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านบอกมาธุดงค์นี่ชาวบ้านเขานิมนต์ เมื่อท่านมาอยู่ที่นี่ผมเป็นคนเจ้าเรือค้าขายมีความเลื่อมใสจะมาอยู่กับท่านช่วยท่านในฐานะเป็นช่าง ถ้าต่อมาก็บวช เมื่อพ่อใหญ่มรณภาพไปแล้วท่านก็เป็นเจ้าอาวาสแทน ถามว่าที่วัดนี้เคยมีพระอริยเจ้าบ้างไหมท่านบอกว่ามี ตอนก่อนมีใครบ้างท่านบอกท่านไม่ท่านไม่ทัน พอตอนหลังๆท่านบอกว่าหลวงพ่อใหญ่นี่เป็นพระอริยเจ้า ถามว่าเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนท่านบอกเป็นพระพระอนาคามี แต่ว่าพอก่อนจะตายท่านเป็นพระอรหันต์ ถามว่าหลวงพ่อเราเป็นอะไร พอข้าก็ไม่รู้เว้ย ท่านพูดภาษาภาษาไทยเป็นเสียงเก๊ก พอข้าก็ไม่รู้เว้ยหลวงพ่อใหญ่ไปไหนข้าก็ไปที่นั่นนะวะ ก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าว่าว่าท่านเป็นพระอรหันต์ ก็ถามว่าหลังจากนั้นล่ะมีใครบ้างที่เป็นพระอริยเจ้า พอนับเรื่อยมาหลายสมัย กระทั่งถึงพ่อเล่งพ่อไล่สององค์พี่น้อง ทั้งสององค์พี่น้องในขณะที่ทรงชีวิตอยู่กำลังยังดีอยู่เป็นผู้ทรงฌาน แต่ก่อนจะตายทั้งสององค์เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด เพราะทุกเวทนามันหนักเห็นโทษของความเกิดแก่เจ็บตายเห็นโทษของร่างกายเลยเป็นพระอรหันต์ไป หลังจากนั้นต่อมาก็เป็นภิกขุพาณิชย์ คำว่าภิกขุพาณิชย์ก็หมายความว่าขายกินกันแหละ ขายกุฏิขายฝาบ้าน อาตมามาใหม่ๆเห็นฝาฝาหรือฝากระดานฝาเรือนสมัยเก่า ยังใหม่เอี่ยมเอี่ยมอยู่สิบฝากว่า คิดว่าการสร้างที่วัดนี้เป็นของง่ายเพราะที่ก็แคบฝามาฝาก็มีแล้ว เพียงหาเสาหาโครงนิดหน่อย มาเสริมก็ไม่ยากนัก ใช้ฝาเก่าแทน แต่ที่นั้นได้พอคืนที่สามตื่นขึ้นมาจากที่นอน ปรากฏมองไปที่ฝาฝาหายไปหมดแล้ว ฝาเขาวางอยู่ไม่ไกลใกล้กุฏิเจ้าอาวาส รวมความว่าที่วัดนี้ขโมยมาก เมื่อดูต่อไปเห็นว่าการคนที่มีศรัทธาจริงๆก็มีก็อาศัยโยมน้อย แล้วก็โยมพวงโยมทองดี โยมอะไรคนนะ สามคนนี่แหละ เป็นคนส่งข้าวส่งน้ำ ต่อมาก็มีคนโยมเต๋อเจ๊กิมกี ส่งอาหารตอนก่อนก็จ้างเขาทำ แต่ต่อมาแต่ไม่ต้องจ้างเขาทำก็ท่านก็เลยส่งอาหารส่งเป็นโตเองส่งเป็นโตใหญ่ ต่อมาคนโยมเต๋อตายไปแล้วก็เลยให้เจ๊กิมกีมาตั้งร้านอาหารในวัดเพราะท่านผู้มีคุณ เวลานี้ท่านก็ยังส่งเป็นโตอยู่ทุกวัน หลังจากปีนั้นมาเป็นปีที่สองท่านพลอากาศตรีเสริมสุขสวัสดิ์หม่อมหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ และคุณอ๋อยเขาจดเสือศรีสุขสวัสดิ์ ปัญญา มาพบเข้า ก็ให้การสนับสนุนด้วยมาตั้งแต่บัดนั้นจนทั้งบัดนี้ วัดก็เริ่มเจริญรุ่งเรืองตลอดมาอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ยังไม่จบ คอมันแห้งเต็มที ยังไม่จบเป็นว่าการสร้างวัดเริ่มต้นด้วยหนึ่ง หุงข้าวกิน หุงข้าวกินเองแล้วต้องเลี้ยงหมาหกสิบสองตัว หมาที่เขานำมาปล่อยแต่ก็เป็นหมาดีทั้งหมด เป็นสุนัขดีทั้งหมดเจ้าของเล่าเล่าถึงความอัศจรรย์ให้ฟังสักนิดหน่อย ใช้เวลาสิบสี่นาที เมื่อมาถึงได้สองสามวัน ตอนค่ำใหม่ๆก็นอนอยู่ใต้ถุน กำลังเคลิ้มๆจะหลับ ก็มีคนมาจับนิ้วหัวแม่เท้าก็ตก ลืมตาขึ้นมา เห็นคนรูปร่างใหญ่ผิวดำ ผมหยิก ล่ำสัน ก็ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราช ถามว่ากระตุกเท้าทำไม ท่านบอกว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าลักพระในโบสถ์ ให้บอกเจ้าอาวาส เวลานั้นมีนาคคือมีคนที่จะบวชพระมีอยู่หลายคน ก็บอกกับนาคอเนกซึ่งเป็นลูกของท่านกำนันองุ่นท่านกำนันองุ่นมากมีคนนี้ก็ดีเหมือนกัน เป็นคนสนับสนุนตลอดมาที่ว่าเป็นคนละตำบลแต่ สนับสนุนนี่มาก ช่วยเหลือทุกอย่าง ถ้ามีอะไรไม่เกินวิสัยท่านกำนันองุ่นช่วยทุกอย่างเรียก สละร่างกายชีวิตและร่างกายเพื่อเพื่อวัดจริงๆแตกต่างกับทายกท่านทายกไม่เอาไหนเลยมีต้องการเดียวขนออก กำนันองุ่นขนเข้า ถ้าก็ทางปากคลองที่มีศรัทธาดีก็มีเจ๊กิมกี ยมเต๋าเจ๊กิมลัง อะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วทางบ้านก็ลงมอนอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามก็มีคนชุบคนทองชุบ เจ้าพัญญาลืมชื่อซะแล้ว ก็เรียกว่ามันก็ปนกัน สีขาวกับสีดำก็ปนกัน คนที่ก็มีศรัทธาจริงๆเขาก็ช่วยคนที่ไม่ศรัทธาเพื่อหวังรวยเขาก็ไม่ช่วย ทีนี้มามาเรื่อง ตอนที่หลวงพ่อขนมจีนมาเล่าให้ฟังหลวงพ่อเสง ท่านบอกว่าวัดนี้ที่ตั้งอยู่เวลานี้นะความจริงมันตั้งอยู่ในป่าช้าเก่า แม่น้ำเดิมจริงๆมันอยู่กลางเดิมจริงๆนะแม่น้ำที่ใสนี่มันเล็ก ศาลาการประเรียนอยู่กลางแม่น้ำ เสาหงก็อยู่กลางแม่น้ำในปัจจุบัน ถ้าต่อมาเมื่อมีเรือเมวิ่งเข้าแล้วลอกมันก็ตีลูกคลื่นมันก็ตี ตะลิ่งพัง เขาจึงต้องย้ายกุฏิมาอยู่ที่นี่แล้วเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้แม่น้ำ แม่น้ำถ้าแกกลางตอนหน้าแล้งน้ำก็แห้ง ก็ต้องกินน้ำในบึงเล็กๆไกลๆ ท่านก็ชี้ไปดูในที่สร้างกุฏิกลางน้ำนั่นน่ะไปคลองอยู่ที่นั่นบึงอยู่ที่นั่นเป็นบึงเล็กๆแล้วเล่าความเป็นมาทุกอย่างแล้วก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อผมให้ถามไอ้อ่องดู คำว่าไอ้อ่องอาตมาก็คิดว่าเป็นคนเด็กก็เป็นคนหนุ่ม พอรุ่งขึ้นถามเอี่ยม เอี่ยมอ่อนคำบรรู้จักคนที่อ่องอ่องมา ก็รู้จักอยู่ที่อำเภอมโนรม เขาให้ไปเชิญตัวมาปรากฏว่าท่านมีอายุเก้าสิบสามปี ก็ถามโยมถามความเป็นมาของวัดว่าวัดเดิมจริงๆนะมันอยู่ในแม่น้ำจริงมันท่านบอกว่าจริง ท่านบอกว่าตอนผมเด็กๆผมยังได้วิ่งเล่นแถวเสาหงอยู่กลางแม่น้ำ เวลานั้นเป็นตลิ่ง แต่ที่อาศัยที่เรือมาวิ่งตลิ่งพังมาแม่น้ำก็กว้างขึ้นมา แต่ว่าเวลาน้ำหน้าแล้งจริงแม่น้ำตอนด้านหน้าเนี่ยแห้งต้องกินน้ำในบึง ก็ตรงกับที่หลวงพ่อขนมจีนเล่าให้ฟัง และในตอนนั้นก็มีเหตุอัศจรรย์หลายๆอย่างคือว่าคืนหนึ่ง ในโต พี่เขาเอี่ยมอ่อนคำ มานอนเป็นเพื่อน เธอมีปืนมาหนึ่งกระบอก มีไฟฉายหนึ่งดวง ตอนดึกประมาณตีสองก็มีคนคนหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่กลางบริเวณนั่นที่โล่ง ใกล้ๆกับเธอนอน เธอถามว่าใคร เขาตอบกูเองว่า ถ้ามาทำไม กูมาเดินยามกูอยู่ยาม ทีแรกเธอจะหยิบปืนก็หยิบไม่ขึ้นจะหยิบไฟฉายก็หยิบไม่ขึ้น คนนั้นก็บอกว่าไอ้ปืนกับไฟฉายมึงจะหยิบมาเลยไม่มีความหมายหรอก มึงยิงยังหยิบยังไม่ขึ้นจะยิงกูได้ยังไง ถามว่าท่านเป็นใคร ท่านเลยบอกกูเป็นเทวดาอยู่ที่ข้างต้นโพนี่วะ เวลานั้นอาตมานอนอยู่ข้างต้นโพ ตอนวันนั้นเป็นต้นมาในโตก็เลยไม่ยอมมาวัดกลางคืนต่อไปกลัวผี ก็เป็นว่าคืนวันนั้นที่ท่านบอกว่าขโมยจะเข้าวัด ก็เห็นน้ำพวกนาคไปบอกเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ทำเฉย ก็เป็นอันว่าขโมยเข้าวัดจริงๆเข้ามาในโบสถ์ งัดเอาพระพุทธรูปอายุประมาณสามร้อยปีไป เอาไปหนึ่งชุดละ แล้วต่อมาอีกคราวหนึ่งเจ้าสุนัขที่มาอยู่ด้วยเนี่ยเขาถือมาช่วยจริงๆอาตมาก็ไม่มีสตังค์ ต้องซื้อเศษอาหาร มาเลี้ยงในที่สุดเศษอาหารที่เป็นเนื้อก็ซื้อไม่ไหว เอาผักบุ้งมาผัดกับน้ำมันหมู ใส่น้ำปลาเค็มๆแล้วคลุกให้กินมันก็กินกันแบบอร่อย กินได้แบบอัศจรรย์แต่ผักบุ้งเนี่ยธรรมดาเนี่ยมา ผัดให้เนื้ออ่อนๆหน่อย ให้สุกมากๆน้ำปลาใส่เค็มๆกับน้ำมันหมูคลุกข้าว ก็กินกัน กินอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วก็อ้วน แล้วก็มีประโยชน์มากคือเนื้ออาตมาไปเดินจงกรม ระหว่างหน้าศาลาถึงพระอุโบสถจากกุฏิไป ตั้งแต่เวลาตีสอง พอถึงเวลาตีสี่พระจะพระจะสวดมนต์อาตมาก็กลับ เมื่ออาตมากลับมาแล้วปรากฏมีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งมันดำใหญ่ มันไม่ยอมกลับมาด้วยไม่รู้มันนอนที่ไหนทุกตัวเดินกลับมาหมดประมาณห้าสิบตัวหกสิบตัว ทั้งหมดหกสิบสองตัว มาถึงเห็นเจ้าดำหายไปตัวหนึ่งก็บอกเจ้าบอกที่บอกว่าเจ้าดำมันหายไป อาตมาก็เข้านอน พอเข้านอนก็ปรากฏว่าเดี๋ยวเดียวได้ยินเสียงโฮกหน้าประตูพระอุโบสถ เจ้าหมาไอ้หกสิบเอ็ดตัวก็วิ่งออกไปสามสาย เพราะว่าที่รับแขกปัจจุบันนี้เวลานั้นเป็นกอไผ่ วิ่งไล่ออกไปสามสายไล่กวดขโมยก็ปรากฏว่า ตอนเช้า ได้ผ้าขาวม้า ได้มีด ได้ปืน แล้วก็ได้ได้กลิ่นคาวเลือด ที่ติดผ้ากางเกงหลุด มันกัดแต่ผ้าหลุด แต่คนไปได้เข้าใจว่าจะไปทางน้ำ อาจจะมีเรือมารับ แต่ว่าในตอนนั้นปรากฏว่าเจ้าวาดโกรธมาก โกรธสุนัขมาก เพราะว่าเจ้าสุนัขมันกัดขโมยที่หน้าประตูเขาก็เริ่มบิดกุญแจแล้ว พอเข้าไปจับกุญแจบิดกุญแจเท่านั้นใช้เหล็กบิด เจ้าดำมันกัดแล้วพอกัดแล้วมันก็โหกส่งเสียงเรียกพวกมันพวกมันก็วิ่งไป เป็นนวันดาท่านหลายสุนัขนี่ที่จะถือว่ามันเป็นสัตว์ที่เลวร้ายแล้วเลวที่ไม่น่าคบค้าค้าสมาคม แต่ความจริงเป็นสัตว์ที่รักษาทรัพย์สินของสงฆ์ได้อย่างดีมาก ถ้าเรารู้จักเลี้ยงรู้จักใจสุนัขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะรักสุนัขมากเพราะอะไรเพราะว่า มันมีความกตัญญูรู้คุณ จะตีจะด่าจะว่ายังไงก็ตามทีเถอะมันก็ประจบประแจงอยู่เสมอ ไม่ยอมโกรธเจ้าของ ไม่ยอมทำอันตรายเจ้าของ แล้วมันก็มีแค่ปาก มันมีแค่ปากศัตรูมีอาวุธมีไม้มีมีดมีปืนมันก็ไม่กลัวมันพร้อมพลีชีพเพื่อเจ้าของของมันเพื่อทรัพย์สินของเจ้าของ ก็เป็นที่น่ารัก ตอนนี้ในการต่อมาในการก่อสร้างบรรดาท่านพุทธบริษัท ในการก่อสร้างครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นการยากนิดหน่อย ที่อาตมาอยู่กับต๊อบ มาปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ห้าร้อยสาม ขอโทษ ห้าร้อยสิบสาม ปีนั้นซื้อเสามาสี่ต้นเวลานี้ยังทำประตูสองต้นหายไปสองต้น ถ้าที่เป็นประตูเหล็ก หน้าแปดสี่ต้น จะมาทำโรงสูงสูงคล่อมเครื่องสูบน้ำ และนอนข้างบนให้มันลมพัดเย็นๆตอนเวลากลางคืนเห็นว่าปานพระปานพระปานนั้นถามว่าเธอจะทำทำไมทำอะไร พจะทำกุฏิหลังเล็กๆสักห้องเดียว ให้สูงๆได้รับลมท่านบอกว่าปีนี้น้ำได้ท่วม กุฏิ กุฏิหลังนี้ กุฏิหลังนี้ที่อยู่นี่ถ้ายืนอยู่น้ำจะจะเลยจมูก ให้สร้างตึก แล้วรีบสร้างให้ทันก็เป็นการรีบสร้างก็มีครูนนทานันทวงศ์เป็นเจ้ามือใหญ่ ก็มีฉลวยปินินทรีย์ มีศิริรัตน์ปัญญาอาธร แล้วก็มีพิมพาแล้วก็ วาสนาอุตสิงห์ ก็ทำการสร้างตึกขึ้นมาสร้างให้มันทันเวลานั้นก็ไม่ค่อยสบาย ช่างก็แสนจะดีมากเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าหันหลังให้ช่างก็ชักมือช้าลงสร้างเป็นรายวัน รีบทำเอาดีไม่ได้แต่เอาแค่อยู่ได้เท่านั้นเอง พอทำเสร็จได้สามวันน้ำก็ท่วมถึงพื้นพอดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการก่อสร้างเวลานั้นก็แสนจะยากกันก็หาไม่ค่อยได้ ตอนนี้อาตมาก็อาศัยพระอาศัยเทวดาอาศัยพรหม ปีแรกเมื่อขณะได้เริ่มสร้างกุฏิท่านมาบอกคาถาบทหนึ่งว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาหาเงินคล่อง แล้วต่อมาให้คาถาอีกปีหนึ่งให้คาถาบทที่สองว่าคาถาเงินแสน ให้คาถาเงินแสนปีนั้นทอดกฐินได้เงินแสนห้าหมื่นบาท แล้วทอดผ้าป่า คุณประสิทธิ์ตันเศรษฐีผู้จัดการใหญ่ เป๊ปซี่มาทอดป่าสองคราวคราวละแสนกว่า ถ้าต่อมาท่านเจ้ากรมเสริมสุขสวัสดิ์ก็เฉิดศรีสุขสวัสดิ์สามีสองสามีปัญญามีพวกมาก ก็ช่วยเรื่อยมาจนทั้งเจริญรุ่งเรืองถึงขนาดนี้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เสียงก็ไม่ดีวันนี้คอก็แห้งมาก ที่จะโทษใครก็ไม่ได้เพราะว่าหนังสือมันจะไม่พอ ก็ขอเล่ากับเพียงย่อๆว่าการมาอยู่วัดท่าซุงนั้นแสนจะยากลำบากมาก แต่ในที่สุดเมื่อสร้างพระอุโบสถฝั่งนี้ไม่ได้ก็ซื้อที่ฝั่งโน้น ที่ของมันส่ง ที่แรกเขาเธอซื้อไร่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบ พอมาเธอมาปรึกษาก็บอกว่าซื้อเถอะ แล้วต่อไปเธอจะขายจะได้ละหมื่น แล้วต่อมาอาตมาเองก็ไปคนไปซื้อต่อได้ละหมื่น ที่แรกเธอจะขายเขางานละหมื่นเขามีคนจองแล้วสองราย ก็เรียกสามีมาสามีชื่อครูเสถียร บอกบอกอยากอยากจะสร้างโบสถ์อยากจะซื้อที่ตรงนั้นให้ไร่ละหมื่นได้ไหม เขาบอกว่าเวลานี้คนให้แล้วครับในงานละหมื่น ก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้น ก็คงจะซื้อไม่ได้ ก็ให้ก็เลยให้ไปตามปัญญามาปัญญาก็บอกว่า หลวงพ่อบอกไว้แล้วบอกว่าให้ซื้อเถอะฉันซื้อไร่ละสามพัน หลวงพ่อบอกซื้อไว้ต่อไปจะได้ไร่ละหมื่นหรือหลวงพ่อจะให้ไร่ละหมื่นหนูขายค่ะ เขาก็ถามสถานสามีพี่ยอมไหม อาจารย์กฐินก็เลยบอกถ้าเธอให้ฉันก็ให้ ฉันพร้อมจะให้อยู่แล้วแต่ฉันกลัวเธอจะด่าฉันนะ เป็นนั้นว่าซื้อที่ฝั่งโน้นจากบุญส่งสิบสองไร่แล้วก็ซื้อเรื่อยมาเวลานี้ที่ทั้งหมด ที่ทั้งหมดจริงๆเป็นที่ทั้งหมดประมาณสองร้อยไร่เศษ คนนั้นซื้อมั่งคนนี้ซื้อมั่ง อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโปรดทราบ ว่าการสร้างวัดท่าซุงนั้นไม่มีไม่ได้มีเงินก้อนมาจากไหน มาจากศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัทมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์สินที่พึงให้ เวลามันก็จะหมดแล้วบรรดาท่านหลายคอก็แห้งเต็มทีก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี